สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปสาธิตวิธีการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ Bitkub ของเรา แต่วันนี้นะคะเราจะมาพร้อมกับเทคนิคและวิธีการ KYC หรือการยืนยันตัวตนนั่นเองค่ะทำยังไงให้ผ่านทำยังไงให้ส่งรอบเดียวแล้วจบ เทคนิควิธีการขั้นตอนจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คลิกล็อกอินนะคะ หรือเข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ ให้ท่านสังเกตไปที่กลางจอค่ะ ตรงข้อมูลส่วนตัวของท่านนะคะ จะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ สาม ช่องนะคะ อันแรกเลยก็คือการ KYC ต่อมาก็ผูกบัญชีนะคะ แต่อย่างแรกเลยคือ เราต้องคลิกเข้าไปที่ยืนยันตัวตนหรือ KYC ก่อน ระบบจะนำท่านมาสู่หน้าจอการยืนยันตัวตนค่ะ ให้ท่านสังเกตไปที่มุมด้านล่างนะคะ จะมีแถบสีดำปรากฏขึ้นมาพร้อมกับข้อความว่าเริ่มต้นการยืนยันตัวตน ให้ท่านคลิกไปที่ลิงก์ตรงนั้นได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ จะเป็นขั้นตอนที่ให้ท่านกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวนะคะ ซึ่งอยากจะรบกวนให้ท่านใส่ข้อมูลทุกอย่างตรงตามความเป็นจริงนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของอาชีพและรายได้เนี่ย ตรงเนี้ยเวลามีคนใส่อะไรมั่วๆเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักเลยที่ทำให้การยืนยันตัวตนโดน reject อาใส่เข้ามามั่วๆมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นทำอาชีพค้าขาย ขายอะไร ค้าอาวุธ แล้วก็รายได้สองบาท อะไรแบบนี้ก็จะโดนตัดตกไปอย่างง่ายดายนะคะ ซึ่งอยากจะขอรบกวนให้ทุกท่านกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะคะ เพื่อที่จะ KYC หรือการยืนยันข้อมูลเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีและง่ายดายค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่เรียกได้ว่าสำคัญมากนะคะ นั่นก็คือการอัปโหลดรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ การถ่ายรูปนะคะ ขอเน้นย้ำว่าให้เห็นตัวหนังสือและใบหน้าชัดนะคะ ไม่เบลอไม่มีแสงไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ไม่เอานะ หรือว่าบางคนที่ถ่ายมาตัดครึ่งบัตรนี่ก็จะเสียเวลาท่านเองในการส่งมาใหม่ และอีกหนึ่งข้อที่สำคัญสุดๆในขั้นตอนนี้ก็คือการถ่ายภาพพร้อมกระดาษที่เซ็นชื่อวันที่และคำว่า Bitkub คู่กับบัตรและหน้าตัวเอง ขั้นตอนนี้เป็นอะไรที่คนพลาดกันเยอะมาก มือไปบังใบหน้าบนบัตรหรือรายละเอียดบนบัตร หรือเนื้อหาในกระดาษมองไม่รู้เรื่องเลยเบลอมาก บัตรก็เบลอมาก อย่างนี้ก็ไม่ผ่าน บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ให้เห็นใบหน้าของท่านชัดเจนนะคะ เอากระดาษปิดไปประมาณครึ่งหน้าไม่ได้นะคะ ต้องเห็นใบหน้าของท่านชัดเจน พร้อมกับเนื้อหาในบัตรชัดเจน ขอทุกอย่างชัดเจนค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบสอบถามทั่วไปค่ะ โดยที่ในแต่ละข้อนะคะ ท่านสามารถตอบคำถามได้มากกว่าหนึ่งคำตอบค่ะ หลังจากที่ทำแบบสอบถามเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับหน้าต่อไปนะคะ จะมีการขอให้ท่านยืนยันตัวตนว่าท่านไม่ใช่พลเมืองสหรัฐ เนื้อหาและรายละเอียดตามในช่องที่แสดงนี้นะคะ อ่านและทำความเข้าใจเนื้อหาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านล่างนะคะข้าพเจ้ายอมรับว่าข้อมูลทุกอย่างที่ได้ให้กับทางเว็บไซต์ bitkub นั้นถูกต้องตามความเป็นจริง จากนั้นให้ท่านเนี่ยคลิกถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการยืนยันตัวตนแล้วล่ะค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องรอให้ทีมงานทำการตรวจสอบข้อมูลที่ท่านส่งมานะคะ โดยทั่วไปแล้วค่ะจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ยกเว้นช่วงไหนที่มีคน KYC เข้ามาจำนวนมหาศาลมาก เพื่อไม่ให้ข้อมูลผิดพลาดหรือว่ามีข้อมูลเท็จหลุดลอดเข้าไปให้น้อยที่สุด อันนี้คือขั้นตอน KYC นะคะ เป็นทริคเล็กๆ น้อยๆยังไงก็รบกวน follow ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ KYC ได้ผ่านอย่างง่ายดายค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาทำอะไรต่อนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ